ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด น่านน่านน่านนะครับผม สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Eskimo Channel อีกครั้งนะครับ เรียกได้ว่าเราห่างหายกันไปนาน แต่วันนี้เรากลับมาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับผม เราอ่ะคือจริงๆมันเป็นทริปที่ค่อนข้างกระทันหันมากๆ ตอนแรกเราไม่นัดจะไปน่านหรอก แต่ว่ามีเหตุบางอย่างที่ทำให้อยู่ๆเราก็มาโผล่ที่น่านได้ นั่นแหละ เพราะว่าอย่างนั้นนั่นแหละเหตุผลนี้แหละครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดน่านบ้าง ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนะครับผม นี่ ยังกับอยู่แบบญี่ปุ่นเลยเฮ้ยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงนะ เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันครับว่า มันสวยยังไง เพราะว่าจริง ๆ คือคนแนะนำเยอะมากให้มาเหมือนมาที่นี่อะไรเงี้ย ใช่ ใครมาน่านก็คือแบบ ต้องมาแวะตรงนี้สักที่หนึ่งจริง ๆ คือมันใกล้กับวัดภูมินทร์ใช่ไหมที่คนเขาแบบมาเที่ยวกันด้วยแต่เดี๋ยวเราไปดูในพิพิธภัณฑ์แห่งพันธสถานแห่งชาติน่านก่อนว่า มีอะไรมีมุมไหนสวยๆถ่ายรูปได้บ้าง ครับผมไปะ ครับก็อันนี้เราก็เดินชมรอบๆซุ้มลีลาวดีครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรยากาศร่มรื่น แบบเย็นๆ สบายๆ ให้แบบมุมมุมคนมานั่งพักมาถ่ายรูปกันครับผม ก็ เดี๋ยวเรา น่าจะหลังจากนี้ไปไหนกันต่อนะคุณบอส น่าจะไปหาข้าวกินนะครับข้าวซอยของคุณบอสครับเราตามหาข้าวซอยของคุณบอสกันอยู่นะครับ
กินข้าวซอยครับ
ตอนนี้ ใช่หลังจากนี้เราคงไปหาข้าวกิน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะกินเมนูอะไรมีเมนูอะไรน่ากินบ้าง ครับก็ ก่อนจะไปกินข้าวพอดีเราพอเดินผ่านมาพอดีก็เลยเรา เลยมาดูแวะวัดภูมินทร์กันก่อนนะครับ นี่ฮะ ซึ่งคนที่เนี่ยหลายคนเขาแนะนำว่าให้มาเหมือนกัน ค่อนข้างแบบ จำเป็นต้องแวะ เราเข้าไปดูข้างในดีกว่า นี่ โอ้โห ถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะ คุณบอสทำบุญนะครับผม <laughs> เป็นอะไรที่ผมเจอได้ยากจริง
มีสักยี่สิบ
กลับกลับตัวกลับใจก็ดีแล้วเพื่อนเอ้ย มันเป็นทางขึ้นคุณติคุณสติไม่ขึ้นไปเหรอครับ
เฝ้ารองเท้าให้เพื่อนอยู่
<laughs> อ๋อหน้าที่อันยิ่งใหญ่นะอันนี้
เออ รองเท้าเดี๋ยวรองเท้าหายรองเท้าแพงเออเลยเฝ้าไว้
<laughs> ทิ้งทิ้งไม่เหย <laughs> นี่ล่าสุดมา
ตอน ตอนในใหม่เดินเข้ามาไง บอกว่าตีไม่เข้าเหรออ๋อแม่อะของงั้นมึงเฝ้ารองเท้าให้กูด้วย <laughs> อ๋อได้ได้โอเคกูเฝ้าให้
<laughs> ข้างในกำแพงวัดมีทำไมนะครับ
ข้างในนี้เราก็จะมีความเชื่อนะครับว่าเป็นรูปกำแพงเพ้นว่าเป็นรูปผู้หญิงผู้ชายกระซิบกันนะครับ ความเชื่อคือถ้ามีการกระซิบบอกรักกันผ่านกำแพงนี้ก็จะทำให้รักมั่นคงยืนยาว
เฮ้ยเราก็ไปดูข้างในกันนะฮะ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยกองทัพต้องเดินด้วยท้องไม่ถึงข้าวซอยแล้วมั้งดูจากทรงเนี่ย
ไปเลยเต้ไปกินข้าวซอยอะ
ข้าวซอยข้าวซอย
ไปเดเต้ไปกินข้าวซอย
ครับทุกคนเริ่มเรียกร้องหาข้าวซอยกันแล้วนะฮะ
ไปเต้ไปกินข้าวซอย
เดี๋ยวเราไปกินข้าวซอยกันดีกว่าแล้วเราก็เดินมาเจอร้านข้าวซอยนะฮะข้าวซอยร้านแม่เจ้าเก่าครับผม อันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่ารสชาติจะ เด็ดกันขนาดไหนนะครับต้นตำรับของแท้อ่ะอาหารเราก็มาแล้วนะครับตอนนี้ นี่ของคุณบอสเป็นอะไรครับเนี่ย
ข้าวซอย
ข้าวซอยเนื้อ
ข้าวซอย
เนื้อ
เฮ้ยในที่สุดก็ได้กินนะฮะหน้าตายิ้มแย้มแล้วช่างต่างจากตอนอยู่ในวัดเหลือเกิน
ผมยังไม่รู้ว่าผม ผมไม่รู้ว่าผมควรทำอะไร
คุณดูแบบทุรนทุรายดูร้อนรนนะครับตอนนั้น
เออตอนนั้นมันร้อนจริงครับ
<laughs> นี่ของผมครับเป็นข้าวซอยไก่ อ่าแล้วก็ มีอันนี้ด้วย เตี๋ยวเรือ
อืม
โอ้
นะครับทานหลายอย่างเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อืม มันก็จะสมุนไพรสมุนไพรเยอะๆหน่อยแต่อร่อยดี
เออว่ะจริงเส้นกรอบไงข้าวซอยมึงคนเหนือจริงป่ะนี่
กรอบไงข้าวซอยไง มันจะมีข้าวซอยมันจะมีเส้นกรอบๆอยู่ข้างหน้าด้วยแล้วก็มีเส้นนิ่มๆข้างในแค่บีบมะนาวลงไปก่อน
เหนือจริง
โชว์
เออคนเหนือจริงป่ะนี่
อู้เหนือได้กับเจ้าเดี๋ยวต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ โคตรหอมเลยหอมมาก
ไง คนชั้นสูงเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับคุณท่านโอ้โหปากเลอะหมดแล้วครับคุณท่าน
หิวหิว อร่อยเลย
ตับหมดละ
แล้วดูคนชั้นล่างอย่างเราอะ เฮ้ยน่ากินจัง
อือหือ ร้อน <laughs> ให้อร่อย
เหนียวมากกว่า
งั้นก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็เราก็กินข้าวซอยกินข้าวกันอิ่มเรียบร้อยต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่แมคโครแล้วก็จะขึ้นไปกางเต็นท์บนดอยกันครับเรานี้เราจะไปดอยอะไรนะ
ดอยเสมอดาว
ดอยเสมอดาวนะครับวันนี้อันนี้คือจุดหมายปลายทางของวันนี้นะครับเราจะขึ้นไปตั้งเต็นท์กางเต็นท์แคมปิ้งกันบนดอยเสมอดาวครับผม
แคมปริน
แล้วเดี๋ยวเจอกันทีช่วงกางเต็นท์แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย อาจจะงงว่าเราอยู่ที่ไหนกันนะครับคือจริงๆแล้วเราก็ยังไปไม่ถึงแคมป์หรอกเพราะว่าเราแวะอีกแล้วคือตามหลักเราต้องไปถึงดอยเสมอดาวแล้วใช่ไหมคือเราไปซื้อของที่แมคโครมาแล้วแล้วเราก็คือต้องตามแผนคือเราจะขึ้นดอยเสมอดาวต่อแต่ทีเนี้ยคือก็ได้ยินมาอีกว่าน่านอ่ะ มีอีกมีที่เที่ยวอีกที่นึงคือจะเป็นเขาเรียกว่าเสาดินนาน้อย เราก็เลยแบบเปิด Google Map ดูสรุปว่าเฮ้ยมันใกล้กับมันใกล้กับแคมป์ที่เราจะไปเว้ยก็เลยเลือกที่ จะแวะก่อนแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือตรงนี้ก็คือที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือเสาดินนาน้อยนะครับผม
ชื่อว่า
มันอะไรมากๆเลยนะครับ
มันน่าอัศจรรย์ใจมากเลยครับ
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ที่นี้ชื่อว่า
ครับผม
ผาอะไร
มันเริ่มต้นจาก
อ่าครับ
เนี่ย หินเม็ดทราย
อืม เฮ้ย
อันเนี้ย ก่อตัวขึ้นมา
เฮ้ย เกิดเกิดที่ไหนนะครับ
ฮะ
เกิดที่ไหนฮะ
เกิดที่น่านครับ
เฮ้ยคนน่านบอก <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปดูเสาดินนาน้อยกันใกล้ๆดีกว่าครับอ่าก็คือเขาขอความร่วมมือคือชมได้แต่ว่าห้ามปีนป่ายนี่มันก็คือจะเป็นแบบเป็นเสาเป็นดินก่อตัวขึ้นมาเป็นเสาอย่างนั้นนะเป็นใหญ่ๆอารมณ์คล้ายๆเหมือนต้นไม้ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูบรรยากาศรอบๆดีกว่า ของเสาดินนาน้อย คุณบอสครับอันนี้คือคุณบอสผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาของเรานะครับอันนี้เดี๋ยวคุณบอสจะมาแนะนำเกี่ยวกับ
กูเป็นทุกอย่างให้มึงจริงๆ
เสาดินนาน้อยนะครับผมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณบอส
ให้ลูกทุกคนมองไปที่ยอดนะฮะ
ครับ
จริงๆอ่ะเสามันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองหรอก
เฮ้ย
ตรงเนี้ยมันยุบ
เฮ้ย
ไอ้ที่ตรงเนี้ยมันยังเหลืออยู่
เฮ้ย
จริง
อารมณ์เหมือนเวลามึงวิดพื้นเนี่ยวิดพื้นนี่คือจริงๆคือมึงไม่ได้ดันตัวขึ้น
จริงๆอ่ะถ้าทุกคนรู้ดีอ่ะจริงๆโลกเราอ่ะมันอยู่แบบมันอยู่ระนาบนี้ใช่ไหมเวลามันหมุนมันหมุนอย่างงี้หมุนรอบดวงอาทิตย์อย่างงี้แต่พอแบบไอ้ไอ้ใหม่อ่ะ ไอ้ใหม่วิดพื้นใช่ไหมโลกมันตกมาเรื่อยๆพอเขาเนี้ยมันหมุนอย่างงี้เลย
อย่าอย่าดูการ์ตูนเยอะครับก็ ประมาณนี้นะครับเสาดินนาน้อย
เอาไหมเอาไปใช้ก่อนนะ
ต่อไปเราจะไม่แวะละเราจะไปที่แคมป์ดอยเสมอดาวของเรานะครับผมชัวร์ๆเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกัน
Close my eyes and drown out sound. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. Let's go somewhere.
ตอนนี้เราก็ถึงที่ อะไรนะ ดอยเสมอดาวแล้วนะครับแต่ว่าเราติดปัญหาอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือคนเยอะมากครับคือตอนนี้เราไม่มีที่กางเต็นท์แล้วเว้ยคือตอนแรกเรามีเห็นอยู่ประมาณสองที่ แต่ว่าล่าสุดมีคนเดินไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยแนะนำว่ามันจะมีอีกที่หนึ่งจำไม่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเหมือนกันอยู่ถัดจากนี้ไปสองกิโล ตรงนั้นจะเงียบกว่าคือเขาบอกมาอย่างนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างถ้าตรงนี้มันเต็มอ่ะเราก็อาจจะต้องย้ายที่ไปตรงนั้นก็เดี๋ยวต้องลองไปดูก่อนละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ม่อนเคียงดาวแล้วนะครับมันเส้นทางในการเดินทางมาอาจจะลำบากกว่าสันดอยเสมอดาวแต่ว่าดูวิวดิครับคน คือวิวหลักล้านเว้ย จริง ทางเดินขึ้นนะครับผมสมาชิกทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ร้อยห้าสิบคูณหนึ่งสองสามสี่
ครับก็คือ
เจ็ดใช่ปะ
ม่อนเคียงดาวเนี่ยเอ่อตกคนละร้อยห้าสิบบาท จุดดีของม่อนเคียงดาวตรงที่ ถ้าเกิดเหมือนเน้นมาเฮฮากับเพื่อน กินเหล้ากินเบียร์หรือว่าปาร์ตี้กับเพื่อนเหมือนกางเต็นท์แคมป์กับเพื่อนเงี้ยก็แนะนำม่อนเคียงดาวนะเพราะว่าเหมือนเราสามารถเสียงดังได้เราสามารถแบบคุยกันได้ แต่ถ้าเป็นดอยเสมอดาวอันนั้นก็คือจะเป็นสไตล์เน้นเงียบสงบเน้นแบบ ความสงบครับใช่อันนี้ก็ประกอบการตัดสินใจกันดูครับเหมือนเหมือนคุณบอสจะเจออะไรพิเศษอีกแล้วครับ มีอะไรวะ
เฮียมึงมึงลองดู
เย็ดคี คือ
ที่สุดแล้ว
นี่คือขุมทรัพย์ที่เราค้นพบบอส
ไอ้เหี้ย
ผมไม่ไม่เสียใจเลยครับที่เราเลือกม่อนเคียงดาวครับ
เออกูไม่เสียใจไง
แม้เส้นทางมันจะยากลำบากแต่ว่าสิ่งที่ได้ตอบแทนมันคุ้มจริงๆครับ
ไอ้เหี้ยกูอยากได้ฟิล์ม
วิวหลักล้าน
เหี้ยถ่ายฟิล์มแบบ
นี่ผมอยู่นอร์เวย์ป่ะครับเนี่ย
ต้องเอ็กแพรแล้วจังหวะเนี้ย
เออโหไม่ได้แล้วครับ
ธรรมดาไม่ถ่ายไม่ได้แล้วบ้าไอ้สัส
เนี่ยคือ บรรยากาศวิวของทางม่อนเคียงดาว สุดจัด
เหี้ยสุดจริง
ครับผมเดี๋ยวผมไปขนของก่อนเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่ง
เหี้ยมึงเจอไทย
นี่ครับเดี๋ยวผมจะโชว์ skill กางเต็นท์ ด้วยตัวคนเดียวครับ แล้วเราก็เพิ่งกางเต็นท์กันเสร็จนะครับ ด้วยความรวดเร็ว แบบมืออาชีพอะคือแบบแค่เต็นท์เหรอ ให้กู ให้กูสร้างบ้านเลยก็ได้เอาจริง <laughs> ครับผม ก็เดี๋ยวเราเตรียมของเข้าเต็นท์ก่อนแล้วเจออีกทีกลางคืนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย ครับตอนนี้ก็คือ เราเตรียมของกันเรียบร้อยแล้วครับตอนก็ทุกคนกำลังทำอาหารกันอยู่อาจจะไม่เห็นคือตอนนี้ไฟมันมืดมากเว้ยมันไม่มีไฟแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะต้องจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาต่อกันอีกทีนะครับก็ เหนื่อยแต่ก็สนุกดีครับเดี๋ยวไว้เรามาต่อกันอีกทีแล้วกันนะครับเจอกันบ๊ายบาย ครับตอนนี้เราก็ตื่นกันแล้วนะครับเรียกได้ว่าเพิ่งตื่นเมื่อคืนก็คือทำกับข้าวกินกันแล้วก็นั่งคุยนั่งเล่นอะไรอย่างงี้กันนะครับแล้วก็คือที่พีคเว้ยตอนประมาณสี่ทุ่มอ่ะ คือเขาปิดไฟหมดเลยคือเหมือนว่าเขาอ่ะให้กฎเขาคือเหมือนหลังสี่ทุ่มอ่ะทุกคนก็คือเหมือนจะค่อนข้างแยกย้ายกันนอนเพราะฉะนั้นตอนสี่ทุ่มเขาเลยปิดไฟปิดไฟหมดพอปิดไฟหมดอ่ะสิ่งที่เราเห็นอ่ะก็คือดาวเว้ยคือดาวเยอะมากๆบนท้องฟ้าซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูหลังจากนี้ ก็เดี๋ยวเราจบคลิปเที่ยวทริปน่านเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ยเป็นการมาน่านครั้งแรกของผม แล้วก็คาดว่าถ้ามีโอกาสก็คงกลับมาอีกแน่นอนนะ เพราะว่าสวยมาก ตรงนี้เรียกชื่อว่าม่อนเคียงดาวนะครับผม ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดก็ได้นะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Eskimo Channel ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ Eskimo Reborn นะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ยังไม่จบไอ้สัส เพิ่งเริ่ม
อ่ะบ๊ายบาย